สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู เทอร์โบครับ เป็นเทอร์โบ VGS ครับ VGS เครื่อง 2005 ครับ เป็นของถอดจากรถครับของเดิมๆครับ ของเดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พวกไส้ใน ผมมี ของ 1.9 ครับ ของ 2,500 ครับ พอดีผมเอาไปใส่ผมเอา 1.9 ไปใส่ รถไถครับ พอดีมันเหลือลูกหนึ่งผมก็ ว่าอยาก ปล่อยครับ ก็เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ ตัวนี้ดีครับมี เวกเกตแต่งให้เลยครับ คุ้มครับ มีเวกเกตแต่งให้เลย ท่านได้ไปไม่ต้องไปซื้อเวกเกตใหม่ครับเพราะเวกเกตก็หลายตังค์ครับ หลายพันตัวนี้มีเวกเกตให้เลย เป็นรถ เริ่ม รถเปลี่ยนเทอร์โบครับพอดี remap ก็เปลี่ยนเทอร์โบออกเอาเทอร์โบ ใหม่ใส่ เทอร์โบนี้ก็ ยังไม่อันนี้ครับ ยังไม่รวมเลยครับ แกนก็ยังแน่นครับ ก็ยังใช้ได้ครับ ท่านใดเอาไปใส่รถไถใส่ได้ครับตั้งแต่ 28 แรงจนถึง 60 แรง รถไถ 28 แรงของคูโบต้าเป็นที่เป็นเครื่องนอกครับ ผมเห็นเขาใส่เยอะอยู่นะครับเป็นโบตัวนี้นะครับ มันก็ปั่นไหวอยู่นะครับใช้ได้อยู่ ครับ ตัวนี้ก็ปรับ เวกเกตครับ เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ครับ เลยท่านใดที่ สนใจก็ ถามผมได้ครับ ตัวนี้ก็ 3,000 ครับ 3,000 บาทพร้อมส่งต่อรองได้ครับ ราคา ก็ต่อรองได้ครับ เพราะว่าไว้ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ ถ้าท่านใดอยากไปใส่รถไถหรือไปใส่รถกระบะก็ใส่ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ยังดีอยู่ครับ ยังใช้ได้ครับเพราะว่าของถอดออกเฉยๆครับถอดแล้วก็เปลี่ยนโบใหม่ครับ ตัวนี้ก็เวกกีด ของเป็นเวกกีดแต่งครับ ไม่ต้องซื้อไปไม่ต้องมาซื้อใหม่ครับ ครับ ท่อน้ำมันก็มีให้ครับ แป๊บน้ำมันก็มีให้ ครับเป็นเทอร์โบเดิมๆครับ ไม่ได้ทำอะไร เปลี่ยนแค่เวกเกตกระป๋องเฉยๆครับ สวยอยู่ครับ สภาพดีอยู่ แกนก็ไม่รุนนะครับ แกนแน่นอยู่ เพราะว่าผมเอาไว้ผมก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมใส่ของ 1.9 นะครับ ทีแรกผมว่าจะใส่ ไอ้รถผมรถคูโบต้าผมว่าจะใส่ตัวนี้นะ พอดีผมอยากลอง 1.9 ดูก่อน ทีนี้ผมใส่ 1.9 เสร็จแล้ว ผมขี้เกียจทำใหม่ครับ <laughs> ผมก็ใส่ 1.9 เลย ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ทำอะไรก็ เลยอยาก พี่น้องท่านใดก็อยากได้ก็ สอบถามผมได้ครับ ราคา 3,000 บาทก็ต่อรองได้ครับ พร้อมส่งให้เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ เพราะว่าผมเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ <laughs> ครับเป็นเบอร์ VGS ครับ VGS เครื่อง 2,500 ครับ 2,500 UC เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ครับ สภาพสวยอยู่ครับ ใส่รถไถได้ ใส่รถไถนี่แรงเลยครับ ผมก็ว่าคุ้มอยู่นะ ซื้อไป ถ้าเราไปซื้อที่ ช่างที่เขาทำเทอร์โบขายโดยตรง เทอร์โบตัวนี้ครับ ราคา รวมทั้งหมดทั้งท่อทั้งอะไร มันจะประมาณ 16,000นู่นเลยครับ 16,000 15,000แต่ว่าซื้อไป ผมขายให้ประมาณ <laughs> ผมขายให้ 3,000 ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะอีกอย่างก็ได้เวกเกต แต่งด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ